ครับก็สวัสดีครับอยู่กับผมช่อง YouTube เสี่ยบอยดั้มซิ่งดินดว่นครับ นี่ครับ วันนี้ก็มารีวิวรถดำรถแมคโครครับ นี่ครับ สุดจัดเลยครับคันนี้ครับ บังฝุ่นครับ บังฝุ่นโหดๆครับ นี่ครับ หล่อมากเลยครับ แต่งสไตล์เรียบๆครับ นี่ครับ นี่ครับรถเสียตีครับร็อกกี้ครับ ทีมงานนี้ก็จะมี Isuzu Rocky 2 คันครับเปก้าคันหนึ่งครับ นี่ครับ สุดจัดเลยครับ อยู่กับ โกเบโก้ SK Mark 5 200ครับ นี่ครับโทโมก๋วยเตี๋ยวครับ ลั่นๆครับ ต่อไปครับเป็น นี่ครับ แต่งสไตล์เรียบๆครับหล่อมากเลยครับคันนี้ครับ นี่ครับ ท่อหม้อก๋วยเตี๋ยวครับ นี่ครับมาอีกคันแล้วครับเสี่ยจอยครับ นี่พี่น้อง ครับ ถอยไปแล้ว นี่ครับก็ตอนนี้ก็อยู่กับ โกเบโก้ SK Mark 5ครับ200ครับนี่ครับ เดกาครับ มงฝุ่นทองช้างครับ นี่ครับ ตอนนี้ก็มาเพิ่มอีกคันหนึ่งแล้วครับเป็น4คันครับ นี่ครับ อยู่กับร็อกกี้หล่อๆครับแต่งซิ่งแต่งสวยครับ นี่ครับ อยู่กับโกเบโก้ XK Mark 5 200ครับ ตัวนี้ขีด2ครับล้อเลอร์7ตัวเคเรีย2ตัวครับ ใบเทคกว้าง60เซนครับ นี่ครับ ตัวเดินก็ ผมไม่แน่ใจนะ นี่ครับ นี่พี่น้อง บังฝุ่นยังโหดครับคันนี้ครับ กันชนเลดครับ เป็น ตัวนี้เป็นคันนี้เป็นหมวกลาย อะไรผมก็ไม่รู้ครับ นี่ครับ น่าจะลายลากัดครับ ไปแล้วครับ โอ้โห นี่ครับ ต่อไปครับ เป็น คิวของอิสุไดก้าครับ ของเสียโต้ครับ เสียโต้หม้อใหญ่ครับ นี่ครับ รถคันแต่งสวยแต่งซิ่งครับ แต่งรอครับ นี่ครับ สุดจัดเลยครับ นี่พี่น้องเหลืออีกตักเดียวครับ นี่ครับ อยู่กับSK โกเบโก้มาไฟ-2ครับ นี่ครับ โรลเลอร์7ตัวเคเรีย2ตัวครับนี่ครับ นี่ครับรถ อิสุไดก้าครับแต่งซิ่งแต่งสวยอยู่นี้หมดเลยครับ หม้อก๋วยเตี๋ยวตัวนี้น่าจะ10ไม่12ก็13นี่เลยครับ นี่ครับถอยมาแล้วครับ ไปแล้วครับนู่นครับ อีสุไดก้าครับ เดี๋ยวซูมให้ดูครับ สุดจัดเลยครับ นี่ พี่น้อง นี่ครับ ให้ดูมุมนี้ครับ โอเค จัดไป เกละ นี่ครับ โกเปโก้ SK 200ครับล้อเลอร์7ตัวเคเรีย2ตัวครับใบแท็กกว้าง60เซนครับปุ้งกีอยู่ที่ 0.7 ลูกบาศก์เมตรครับ นี่ครับ ขับโดยเสี่ยโจมครับ นี่ครับ อิสุไดก้าก็คันนี้ขับโดยเสี่ยจอยครับ นี่ครับ สุดจัดเลยครับ อีกตักหนึ่งครับไปได้ครับ นี่พี่น้อง งานนี้ลอกหน้าดินครับ นี่ครับ ใครอยากได้ก็สามารถไปติดต่อได้ครับ นี่ครับ ครับ ก็สำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปเอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ